สวัสดีครับผมอาจารย์ชูความรู้ปันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเซตตัว Microsoft Outlook นะที่ใช้ในการรับเมลนะครับ นะบนเครื่อง Macintosh นะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นเครื่องตัว Apple M1 นะครับ นั้น step แรกนะเราจะต้องทำการติดตั้งตัว MicrosoftOffice ก่อนนะครับ นั้นในตัว MicrosoftOffice เนี่ย นะสำหรับเครื่องนี้ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีตัว Microsoft Outlook อยู่ที่นี่นะ Microsoft OneNote นะครับ Microsoft Teams นะตัว Microsoft Defender เป็น Antivirus นะครับแล้วก็จะมีพวก Word Excel PowerPoint นะนั่นหมายความว่ามีการติดตั้ง Microsoft Office เรียบร้อยนะครับ นั้นเดี๋ยวเราจะมาเซต เมลกันนะครับ โดย step แรกนะครับก็คือเปิดตัว Microsoft Office ขึ้นมานะครับก็คือตัวนี้นะหลังจากเปิด Microsoft Office ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการใช้โปรแกรม Microsoft Office อยู่แล้วนะครับก็คือมีการเชื่อมต่ออยู่กับทาง Hotmail นะครับตอนนี้เนี่ยเราต้องการที่จะ เซตเมลเพิ่มเติม นะครับ นั้น step แรกนะเราก็ต้องไปที่ตัวเครื่องมือแล้วก็ไปที่ตัวบัญชีผู้ใช้นะ เสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยเป็น config ที่ของตัว Hotmail อยู่นะครับแล้วก็คือกดบวก นะกดบวกเข้าไปปั๊บนะมีเพิ่มบัญชีผู้ใช้นั้นเราก็เปิดขึ้นมาเลยเพิ่มบัญชีผู้ใช้นะครับ นั้น step ต่อมาเราจะต้อง ใส่ตัวอีเมลนะกับ password นะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องติดต่อทางผู้ดูแลระบบ นะให้เขา ทำตัว อีเมลเซตระบบอีเมลขึ้นมาให้นะครับ นะครับ นั้นอีเมลที่ทางระบบเซตมาให้ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับขอดูก่อนว่าอีเมลที่ทาง IT เขาเซตมาให้เนี่ย เขาเซตอะไรมาให้นะครับโอเคนะนั้นที่เขาเซตมาให้เนี่ยก็จะชื่อเป็นชื่ออีเมลนะครับ หลังจากใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดดำเนินการต่อ นะ นั้นตัวระบบเมลเนี่ยก็ทำการไปเช็คอีเมลที่อยู่ในระบบนะครับ พอเขาเจอเรียบร้อยนะตอนนี้เนี่ยก็ผ่านเพิ่มเข้ามาข้างในนะครับตัวอีเมลเนี่ยเราจะเซตเข้ากับระบบตัวไหนเช่น MicrosoftOffice 365 นะหรือ outlook.com ก็คือทาง Hotmail หรือทาง Google นะ iCloud Yahoo นะหรือจะเป็น IMAP หรือ POP นะครับตัวนี้เนี่ยทาง Hosting เขาแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว POP เนื่องจากว่าเวลาเมลทำงานปั๊บเนี่ยมันจะโหลดเมลเนี่ยมาเก็บไว้ในตัวเครื่องนะครับข้อดีก็คือจะทำให้ประหยัดพื้นที่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับอันตัวนี้เนี่ยเราก็เรียกเป็น POP นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาใส่ตัว password นะครับ ใส่ password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ นะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาใส่ในเรื่องของตัว บัญชีผู้ใช้ ในเรื่องตัวขาส่งนะครับ ขาส่งก็ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว password นะครับ แล้วก็ เมลเซิร์ฟเวอร์ขาออก โอเคตอนนี้คือเราเซตหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็มาตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ตัว เมลเซิร์ฟเวอร์นะครับตั้งแต่ตัว POP ก่อนเลยนะครับตัว POP เนี่ยเขามีการกำหนดเรื่องเขาแนะนำให้เราใช้ตัว SSL นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อตัว SSL นะนั่นตัวนี้เนี่ยเราก็บอกว่าไม่มีนะครับก็จะกลายเป็นพอร์ต110ในการใช้งานครับส่วนเมลขาออกเขาก็แนะนำให้เราใช้ตัว SSL เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ได้ซื้อไว้นะเราก็เปลี่ยนเป็นไม่มีนะครับ ก็จะกลายเป็นพอร์ต25นะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง hosting เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ตัวพอร์ต587นะตัวนี้จะ secure กว่านะครับตัวนี้ นั้นเราก็กดเพิ่มผู้ใช้ได้เลย นะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เพิ่มป๊อปนะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้เราเลือกตัวโปรไฟล์ตัวนี้ว่าเป็นโปรไฟล์แบบไหนโปรไฟล์งานโปรไฟล์โรงเรียนครอบครัวหรืออะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดเราไม่เลือกนะเราก็บอกว่ากดข้ามไป นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นการเซตค่านะมีเมลอันแรกคือเป็นของ Hotmail เมลที่2ก็คือเมลของทาง Hosting นะครับ แต่นี้ นะก็ขึ้นอยู่ว่าเมล2ตัวนี้เนี่ยเราต้องการให้อันไหนเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นหรือเป็นค่า default นั่นเองนะครับ จะเอา Hotmail เป็น default หรือจะเอา Hosting เป็น default นะเราสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ นะ ตั้งค่าย้ายขึ้นหรือลงพวกนี้ได้นะครับแต่บอกเอา hosting เป็นตัว default นะก็คือเรากดตรงนี้เข้าไปนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ นั่นตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะในการใช้รับส่งเมลนะครับ ไหนขอดู more option หน่อยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ นะตัว more option ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะตัวนี้เป็นเรื่องของการทำอีเมลนะนั้นตัวนี้เนี่ยเราก็ปิดได้เลยนะครับนั้นเวลาเรารับส่งเมลเนี่ยเราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะพอเรากด ส่งเมลนะครับก็คือกด new mail ขึ้นมานะครับพอตรง new mail ขึ้นมาเนี่ยนะตรงฟอร์มนะครับ นะตรงฟอร์มนะเราสามารถกด drop down ได้ว่าเราจะส่งด้วยเมลของทาง hosting หรือเป็นตัวฟรีเมลของ Hotmail นะครับก็เลือกเอาตรงนี้นะครับ ส่งถึงใครนะครับ นะครับ ลอง test ส่งหาคนนี้ดูนะครับเสร็จแล้วเราบอกว่า ทดสอบ ทดสอบ นะครับข้างล่างนี้ก็คือการเป็นการทำเขียนเมลหรือใช้เมลปกตินั่นเองนะครับนะเสร็จ พิมพ์เนื้อเมลไปด้วยนิดนึง ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนั่นเราก็กด send ส่งได้เลย นะครับตอนนี้ส่งไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามีการแจ้งเตือนไหมนะ เราก็บอกอนุญาตให้แจ้งเตือนนะครับตอนนี้ส่งไปแล้วนะครับ นั้นก็ นะไปดู เมลที่เขาส่งไปเมื่อกี้นี้นะครับ เมลปลายทางเขาบอกว่าได้รับเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ทำการตอบกลับ นะครับเขาก็กด ตอบกลับ นะ พอตอบกลับมาสักครู่นะเมลก็จะ ส่งขึ้นมาให้นะตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราใจร้อนนะครับเราสามารถกดซิงค์ นะได้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอเมลนะรอเมลที่เข้ามานะดูว่ามีเมลอะไรเข้ามาบ้าง มีเมลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ นั้นพอเราเปิดเมลขึ้นมาเราก็จะเห็นเนื้อเมลตัวนี้นะนั้นในตัว Microsoft Outlook เนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วน 3-4 ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือตรงบัญชีผู้ใช้นะครับตัวนี้เรามีกี่บัญชีก็แล้วแต่เนี่ยฝั่งนี้ก็จะโชว์นะส่วนที่2ก็คือ เมลที่เข้ามานะครับมีเมลเข้ามากี่ฉบับก็จะโชว์ตรงนี้พอเรากดที่เมลปั๊บฝั่งนี้จะเป็นหน้า preview มาให้นะครับก็จะเปิดมาให้ว่าเป็นหน้าเนื้อเมลข้างในว่ามีการเขียนอะไรบ้างนะ ส่วนด้านขวามือสุดนะ ส่วนตัวนี้ก็คือส่วนของตัว To Do นะซึ่ง To Do เนี่ยเขามีการเพิ่มเรื่องของตัว Calendar ไว้นะ นั้นใน Calendar เนี่ยก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับถ้าเกิดมีนัดประชุมมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นมาหน้านี้นะครับ นั้นการเซตเมลนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับวิธีการคือแค่นี้นะครับ นั้นขอจบการเซต เมลกับตัว MicrosoftOffice นะ Microsoft Outlook ไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆเพิ่มมาให้นะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Super Thanks นะครับ นะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ